สวัสดีค่ะ พบกับช่อง DMU Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่นกิจกรรม Token Draw The Final of 23 TOTY นะคะ มีโปรแลกเชลนะคะ เป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่ 23 TOTY จะเป็น 27 นะคะ กิจกรรมจะมี 3 อันนะคะ สีแดง สีฟ้า สีเหลือง กิจกรรมนะคะ จะมีการลุ้นบวก8 23 TOTY นะคะ แอบไปดูรีวิวเปิดกิจกรรมมา เห็นว่าเกลือจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ตัวเราทำการได้เชมมานะคะ 2,000 บาท ปกติต้องมากิจกรรมต้องมาแลกเชลหน้านี้นะคะ แต่กิจกรรมนี้ไม่ต้องแลกเชลแล้ว โดยจะขึ้นให้ใช้ FC ทางซ้ายมือนะคะ พร้อมแล้วเรามากดกันเลย เราจะเริ่มที่เลเจนด์นะคะ จะมีส่วนลดให้ด้วยค่ะ ได้สีแดง 10 สีฟ้า 3 สีเหลือง 3 ค่ะ แล้วก็การ์ดอีก เงินด้วย เชลที่เหลือก็มากด 10 ครั้งต่อค่ะ ยืนยัน ได้สีแดงเพิ่มขึ้นมา 2 ค่ะ กับการ์ดแล้วก็เงิน 10 ครั้ง ครั้งที่ 2 สีฟ้ามาอีก 2 ค่ะ เปิดเศษที่เหลือให้หมด เงินล้วนเลยค่ะงานนี้ มีการ์ดแถมมา 1 ใบ มาแลกเปลี่ยนกันค่ะ ดูสิ สีแดง 12 สีฟ้า 5 สีเหลือง 3 แลกกันได้บ้าง ดูทรงแล้วของรางวัลที่แลกได้คงไม่คุ้มเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ต้องลองเสี่ยงเอา การ์ดบวก5บวก7เอาวันนี้แหละ แลกมาเรียบร้อย รับของรางวัลเรียบร้อย ยังเหลือให้แลกอีกค่ะ สีฟ้ากับสีแดง เลื่อนลงมาดูข้างล่าง จะเอาแบบนี้เนาะ ล่างสุดใช้สอบครบ3สีเลยค่ะ สีแดง สีฟ้า สีเหลือง เราแลกไม่ได้ ตัดสินใจแลกสีแดงไป นั่นก็คือเงินค่ะ เหลือสีฟ้าให้แลกอีก เลยแลกการ์ดนี้มาค่ะ หมดแล้วเราไปรับของรางวัลกันค่ะ ของรางวัลทั้งหมด จะมีจากกิจกรรมและเคสด้วยนะคะ ก่อนอื่น มาเปิดเงินก่อนดีกว่าค่ะ เงินเยอะเหมือนกันนะคะ เช็คให้ครบเลย ทั้งหมด87ชิ้น31,000ยังเหลือเปิด1อันค่ะ ร้อย การเงินหมดแล้วมาเปิดการนักเตะกันนะคะ เปิด CP แป๊บนึงนะคะ เปิดการ์ด102ขึ้นไปนะคะ โดยเลือกทีละตัวนะคะ ทั้งหมด20ใบค่ะ เวลาเช็คสักครู่นะคะ เลือกการ์ดสักครู่ แป๊บนึงค่ะ ไล่ติ๊กทีละใบทีละใบ นั่นแหละกดทั้งหมดเลยเนาะ <laughs> ครั้งหน้าเอาใหม่ค่ะ เล็กมาค่ะ แฮร์รี่เคน 1000M ดูไว้ โดกัน แฮร์รี่แม็กควาย ไคเวิร์ด บาริล่า เดซิวา วิลเลียม โคนาลี่ คิมมินแจ ยังเหลือการให้ลูกกันต่อค่ะ เมื่อกี้มันกดไม่หมด ไปต่อกันเลย32 64 96 100เล็กมาอีกแล้ว ดูไว 1000M ปาเมกาโน มาร์ติเนสเทโกซิวา โอนู เอมโบโล ตาจิโร่ แม็กควาย ตอนนี้เหลือไม่กี่วันแล้วนะคะ เหลืออยู่ประมาณ3ใบนะคะ เรามาลุ้น 107 23 TOTY นะคะ ไฟจะมาให้เราไหม
Nope.
โมเบเล่ 800 23 ฮีโร่ค่ะ 105 อยากได้ปลาแปง จะมาไหม ออกมาเป็น สมุนเล็ก 300ไฮไลท์ของเราวันนี้ บวก5ถึงบวก7จะมาหรือไม่ ไปมาค่ะ เช็ค CM สปอตไลท์ ไปเลยบวก7 15,000M เต้นไม่หยุดเลยเต้นไม่หยุดเลย <laughs> นี่ กิจกรรมนี้ M คุ้มค่ะ ให้เพิ่มมา 30,000 กว่า M ถือว่าคุ้มแล้ว บวก7มา1ตัว ถ้าเล่น แล้วจะมารีวิวให้ฟังนะคะ จะได้บวก8จัง ไม่มีการบวก8ด้วย <laughs> ผมการวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่คอยรับชมนะคะสำหรับวันนี้ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจด้วยนะคะ